สวัสดีจ้ามื้อนี้น้องก็จะมาเฮ็ดกับข้าวเร่งด่วนเนาะจ้าเนาะ เครื่องในไก่ผัดขิง เครื่องในไก่มันก็น้องเอาไปลวกก่อนเด้อจ้าเพราะว่าน้องจึงซื้อมาผัดก็มีไก่ฉีกปีนี้ก่อนมันฉีกไว้ก็เลยมาผสมผสานกันจ้ะนี่ก็คือเครื่องในไก่เนาะจ้าเนาะ น้องว่าหั่นผัดไปเลยมันแดงๆมันเป็นแดงๆมันก็เลยว่าลวกดีกว่าเนาะจ้าเนาะแล้วแต่มักไผมักมันเนาะจ้ะ ผัดสดๆเลยก็ได้จ้ะแต่น้องลวกก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขิงก็สิใส่หลายแหน่จ้ะมักเนาะจ้ะก็เห็ดหูหนู แล้วก็สิมีต้นหอม หอมใหญ่พริกจินดาแดงดอกจ้ะบ่ได้ซื้อพริกสีฟ้าแดงมาเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้น้องก็สิพามาเฮ็ดกับข้าวเร่งด่วนเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดง่ายๆอันนี้น้องก็ปรุงไปแล้วล่ะจ้ะนี่ใส่ รสดีใส่ซอสน้ำมันหอยใส่ซอสฝาเขียวจ้ะน้ำตาลนิดนึงแล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าน้องก็ปรุงไปเลยง่ายๆดีจ้ะ เดี๋ยวก็สิมาลงมือเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็สิ ให้พี่นิกรเพิ่นผัดอันเฮ็ด นี่จ้ะคนเฮ็ดอยู่นี่ <laughs> เอากระเทียมอยู่ไสล่ะพี่เอากระเทียมมา เตรียม ก็มาเจียวกระเทียมมันหอมก่อนนะจ๊ะเนาะ กระทะเอียงไปค่ะ เพราะว่าตับมันสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ผัดจักหน่อยมันหอมนะ ไก่ก็สุกแล้วจ้ะ ลงเลยนะจ๊ะนี่ ใส่หลายแน่จ้ะอันนี้กินขิงนะจ๊ะเนาะ เครื่องในไก่ผัดขิงเด้อจ้ะมัน เอาหอมกับพริกลงก่อนก็ได้จ้ะ หอมกับพริกแดงลงก่อน จ้ะ ผัดง่ายๆสไตล์ไผสไตล์มันคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เครื่องในไก่ ผัดขิงจ้า มักกินขิงเนาะจ้ะเนาะ เป็นเมนูหนึ่งที่น้องมักกินเด้อจ้ะ ผัดขิงนี่ กะจักสิกินหยังเนาะจ้ะ กะผลัดเปลี่ยนจากกับข้าวอีสานมาเป็นแบบไทยๆเนาะจ้ะเนาะ แต่พี่นิกรเพิ่นกินได้หมดล่ะ กับข้าวอีสานเพิ่นก็กินกับข้าวเจ้าเนาะจ้ะ สิเป็นแจ่วปลาแดกปลาร้าแล้วก็กินกับข้าวเจ้า เฮาต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนพี่ว่ามันเป็นจั่งใด เอาคนมันเข้ากันก่อนจ้ะ ที่จริงมันก็สุกหมดแล้ว เพราะว่าน้องเอาไก่ไปรวนจนสุกแล้วเนาะ กับเครื่องในอะ จ้ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ฝากแหน่เด้อจ้ะ เครื่องในไก่ผัดขิงบ้านน้องนะจ๊ะ อาจสิสีสันก็ประมาณนี้แล้วเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แหน่เด้อจ้ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไป ขอบพระคุณ FC เก่า FC ใหม่ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้จ้ะ พ้อกันคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาตักเสิร์ฟกันเลยจ้ะ เต็มกระทะอาญะเลยเนาะจ้ะเนาะ